สวัสดีครับเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ หลายคนก็จะได้ยินข่าวเรื่องลิงคิงคองชื่อบัวน้อยที่สวนสัตว์พาต้าเขามีข่าวว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะขอเจรจา เพื่อจะเอาน้องคิงคองบัวน้อยเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดคือประเทศเยอรมนีแต่ว่ามันก็มีกระแสข่าวว่า ผู้บริหารของสวนสัตว์พาต้าเนี่ยเขาขาย30 ล้านแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ขายนะทุกคนวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนพาไปชมบรรยากาศที่สวนสัตว์พาต้าว่าน้องบัวน้อยเขามีชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่สวนสัตว์พาต้ากัน เรากำลังจะถึงพาต้าแล้วนะทุกคน ลานจอดรถเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงตึกที่เป็นตัวห้างนะก็อาจจะต้องขยับมาหน่อยๆนี่เขาเขียนไว้ จอดฟรี1ชั่วโมงแรกชั่วโมงต่อไป50 บาทก็มาจอดรถที่นี่กันได้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปสวนสัตว์พาต้ากัน สวนสัตว์พาต้าทางเข้า ชมสวนสัตว์ซื้อบัตรที่ชั้น 5ค่าเข้าผู้ใหญ่80 บาทเด็ก50เปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราซื้อบัตรคนละ80ใช่ไหมครับ ได้บัตรมาแล้ว80 บาทเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นบันไดใช่ไหมครับ ขึ้นบันไดไปชั้น 7ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นการมาสวนสัตว์พาต้าเป็นครั้งแรกในชีวิตของอุตตี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวอุตตี้จะพาดูว่ามีอะไรบ้าง บรรยากาศก็ดูคึกคักนะมีผู้ปกครองพาเด็กๆน้องๆมาดูอ๋อนี่ เราเจอจุดแรกเลย <laughs> เป็นน้องแพะ แพะพันธุ์ปักบิ๊ก บิ๊กมี่ น่ารัก โอ้น่ารักดีนะ <laughs> ดูเขาหิวอาหารมากเลยเนาะ นี่ระวังนะ น้องแกะ ส่วนอันนี้เป็นน้องแกะ ฟลามิงโก อยู่ในน้ำประมาณ 4-5 ตัว นี่ก็เป็นโซนแรกที่เราเริ่มเดินเข้ามาเลยก็จะมีนี่น้องลิง ฝั่งนี้เป็นลิงแก้มขาว น้องลิงน่ารักนะนี่น่าจะเป็นลูก ดูตัวนู้นดิ ขาวขนขาวเชียว เขามีป้ายติดไว้นะทุกคนว่าห้ามให้อาหารหรือสิ่งอื่นใดแก่สัตว์ เขาเล่นกล้องอยู่นะ
เออ ใช่ไหมโชว์ใช่ไหม
เขาโชว์
เหมือนเขาโชว์กับเราปะ
ใช่น่าจะโชว์เราแหละเห็นว่าเรามา นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยนี่โชว์ผาดโผนเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งก็คือข้างบนเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบเหมือนชั้นดาดฟ้าปะมันก็เลยแบบลมเย็นๆอากาศไม่อบอ้าวอ่ะมีลมเย็นสบายนี่อันนี้คือตัว ruffed lemur นะทุกคน มาจากมาดากัสการ์ น่ารักเป็น feeling อยู่กับคุณแม่ระวังเขาหยิบกล้องนะ ขนขาวมากเลยเนาะเหมือนอาบน้ำตลอดเวลานี่ สวนสัตว์พาต้าเขาขึ้นชื่อน้องลิงอุลังอุตังนี่มีตบมือโชว์ตบมือโชว์ ตอนนี้โชคดีของเราคือเจ้าที่เอาอาหารมาให้น้องลิงอุลังอุตังพอดี นี่ นี่ <laughs> เท่มาก เท่มาก ถ้ากินเท่มาก <laughs> สมชื่อเลย ดูท่ากินซะก่อน สมชื่อลิงไหมล่ะเรียกว่าคึกคักมากดูดิ ประชากรของ Family เยอะมากมากันคับคั่งเลยอ่ะเหมือนอย่างกับวันหยุดแต่นี้วันธรรมดานะเรามาวันธรรมดา เราเจอตัวแล้วคุณบัวน้อยนี่นอนอยู่ โอ้โหนอนท่าเท่ด้วยอ่ะ <laughs> น้องบัวน้อยเขาอายุน่าจะประมาณ30กว่าปีแต่30กว่าปีลิงน่าจะเท่าอายุคนก็70-80 ปีเราอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเราขอเซลฟี่ น้องบัวน้อยหน่อย ตอนนี้กำลังนอนชิวๆเลยไม่เห็นหน้าเลย <laughs> ดูน้องเขาลิงปวดหัวเหรอ <laughs> เท่าที่ดูเนี่ยคือเจ้าที่เขาค่อนข้างสนิทกับน้องลิงนะฮะ น้องทอนน้องทอน นี่ น่ารักนะ
ตัวเล็กๆเขานั่ง ถ่ายรูปกับเด็ก
อ๋อ เรามาดูคิงคองชื่อน้องบัวน้อยนะแต่ว่าตอนนี้เขานอนเอกเขนกไม่เห็นหน้าเห็นแต่ตัว <laughs> อยู่ตรงนี้ นี่เขานอนเอกเขนกอยู่นะทุกคน อาจจะเห็นหน้าไม่ชัด นี่คือเราตั้งใจมาดูกอริลลาตัวเดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็นการมาสวนสัตว์พาต้าครั้งแรกของวูดตี้ในชีวิตเลย ก็เรียกว่าตื่นตาตื่นใจกับน้องน้องคิงคองนะ แต่ว่าเราไม่เห็นหน้าเราอยากเห็นหน้าเขาชัดๆอะ น้องเขาคงเหนื่อยแหละ นอนชิลสบายๆอยู่เหนือดราม่าเลยทีเดียว <laughs> ไม่มีความกังวลใดๆ แฮมสเตอร์ นี่เลยเรามาเจอข้างซ้ายของเรา เฮียลายดอกนะทุกคน ก็ตัวเงินตัวทองแหละ มีอยู่ตัวเดียว ในกรง แล้วหลังจากที่เดินมาจากโซนน้องคิงคองแล้วนะฮะ บัวน้อย เราก็นี่มาจะเป็นโซนเต่า ก็จะมีเต่า เต่าหกดำอันนู้น เต่าซูคาต้า น่าจะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนพักเที่ยงไหม อีกัวน่านะทุกคนนอน นอนเรียงราย สีสวยอยู่นะ สีส้มๆนู่นต้องดูข้างนู้นข้างล่าง ตัวเล็กน่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพาต้าฟาร์ม นี่น้องหมู สมชื่อเลยเพราะว่าหมูตัวใหญ่ตัวอ้วนมาก <laughs> ครอกครอกครอกนี้เลยอ่ะหมู นี่น่าจะเป็นต้นตำรับของผมหน้าม้า ของ นี่ ผมหน้าม้านี่น่ารัก <laughs> นี่นี่นี่ผมหน้าม้าของจริง ผมหน้าม้าเลย เพราะเราคือม้าแคระใช่ไหมลูก <laughs> ที่นี่ฮอตไม่ฮอตไม่รู้ว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือพี่เขาทรายกาแล็กซี่ นักมวยชื่อดังยังมาเที่ยวเลยทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่วูดตี้พาเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยวมาเที่ยวที่สวนสัตว์พาต้า เรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของน้องกอริลลาบัวน้อยนะฮะตอนนี้น้องเขายังกินดีอยู่ดี นอนหลับสบาย แล้วก็แถมยังแอคท่าให้นักท่องเที่ยวที่มาสวนสัตว์ได้ถ่ายรูปกันได้แบบเก๋มากๆเลยครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวชิลๆแบบวูดตี้แบบนี้มากันได้ที่สวนสัตว์พาต้านะครับสำหรับบรรยากาศของสวนสัตว์พาต้าที่เรามาวันธรรมดานะครับ ก็ค่อนข้างคึกคักมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองลูกแล้วก็แบบคือเด็กๆ คือมาเยอะมาก ถ้าเกิดใครอยากจะมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรับรองว่าคนคึกคักแน่นอนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วูดตี้แล้วก็ช่องไปกินไปเที่ยวของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกลับแล้วครับบ๊ายบาย